สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้อยู่กับช.เชษศิษย์ช่างโมทย์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านช่างโมทย์นะครับ ตอนนี้ก็มี10 ล้อ ร็อกกี้ เครื่อง 195 นะครับ 6HE มาติดโบนะครับ ติดโบโมปั๊มครับ แล้วก็ เปลี่ยน ประเก็นฝานะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ 2 วัน 3 วัน นะครับ เป็นโบ TF08 นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับโครงป่ามืดนะครับ พร้อมอินเตอร์ นะครับ นี่ก็ดูก่อนนะครับ10 ล้อเครื่อง 195 ครับ ก็ ทำทุกอย่างครับ ทั้งโมปั๊ม เรียบร้อย นะครับ <coughs> ก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะครับ ว่ารถเข้ามาข้างใน รถให้มาทำที่บ้านเยอะ ติดโบ2-3 คันนะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วรอส่งงานพรุ่งนี้นะครับ เจ้าของมาเอาพรุ่งนี้ นะครับ ก็ต้องขออภัย ลูกค้านะครับที่เรา <laughs> ว่างานเข้าเยอะจริงๆครับไปไม่ได้จริงๆ <laughs> ขอโทษด้วย <laughs> นะครับ ตอนนี้รถก็รออยู่จอดรออีก2 คันนะครับในบ้าน รอ ติดเทอร์โบกับเปลี่ยนเป็นปั๊มสายนะครับ ช่างกำลังล้าง รอถอดปั๊มพรุ่งนี้นะครับ เปลี่ยนตูดปั๊ม ตัวนี้จะเป็นเครื่อง อะไรพี่ตัวนี้
FE6
ฮะ
FE6
FE6
นิสสัน FE6
อยู่ดีครับอยู่ดี
อยู่ดีกินดี
อยู่ดีกินดี นี่ครับ นี่ ต้องรื้อนะครับพรุ่งนี้ <laughs> รื้อเยอะอะครึ่งวันอะ เปลี่ยนแปลงปั๊ม ไฟฟ้าเป็นปั๊มสายนะครับ พรุ่งนี้ก็รื้อ เปลี่ยน นะครับ ก็เป็นอีกคันก็จะเป็น195นะครับ เอก้า195นี่มาติดโบครับ ก็รื้อแล้ว ทำไปแล้วครึ่งหนึ่ง ครับ ลูกค้ามาจากรัตนะนะครับ ก็คันนี้ก็เป็นชุดข้ามเครื่องนะครับไม่มีอินเตอร์ แล้วก็โมปั๊มพร้อมใช้งานนะครับ เหมือนเดิมครับ TF08 โครงปั๊มมืดนะครับ ก็น่าจะได้ฟังเสียงพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ ครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงร็อกกี้ดีกว่า10 ล้อ ก็รอหน่อยนะครับลูกค้าที่ นัดคิวไว้ <laughs> ก็ต้องขออภัยด้วยครับงานเข้าเยอะจริงๆ นี่คันนี้ก็รอมาปีหนึ่ง ก็จะว่าง มาฟังเสียง เจ้า10 ล้อกันหน่อย เนี่ยครับ หอนหวานๆยาวๆนะครับ นี่ครับ ท่อเลสนะครับ ครึ่งหนึ่งครับ เจ้าของให้ต่อออกท่อเดิม ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาฟัง เสียงข้างหลัง ออกหลังแล้วกัน เนี่ยครับ <laughs> เสียงยาว ปู้ยาวนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากติดโบโมปั๊มนะครับ ก็ติดต่อ มาทางช่างโมทย์โดยตรงเลยนะครับ ก็ถ้าจะทำช่วงนี้ก็ต้อง ต่อคิว จองคิวก่อนนะครับ เพราะว่างาน คนเราเยอะครับ นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ <coughs> ก็สวัสดีครับ